นาย08เฮ้ยนาย08วันนี้เราไปซื้อกับข้าวอันนี้มาเนี่ย ปกติเขาไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะแล้วต่อคิวยาวมากเลยนะ แล้วเราก็ซื้อมา ได้เนี่ย นาย08เป็นไรอ่ะ นี่นาย08เช้านี้นายเป็นอะไรอ่ะ ดูเครียดๆนะมีอะไรคุยกับเราได้นะ เออ นี่เราซื้อกับข้าวมาแหละ เที่ยงนี้กินด้วยกันนะ
มากินเหรอ นี่เลิกยุ่งกับเราสักทีเหอะ เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบอย่างอื่นต้องทำไม่ได้มีเวลามาคุยเรื่องอะไรไร้สาระแบบนี้หรอก
อ๋อ นาย08เป็นไรอ่ะกินอะไรผีสำแดงมาป่ะเนี่ย เฮ้ยมีอะไรบอกเราได้นะเดี๋ยวเราช่วยวิเคราะห์ให้
ก็บอกแล้วไงว่าเลิกยุ่งกับเราสักทีอ่ะ ถ้าจะหาคนกินข้าวหรือว่าหาคนคุยด้วยอ่ะนู่นคนอื่นเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนก็หาไปดิ แล้วถ้าเกิดหาแล้วมันหาไม่ได้นะก็ไม่ต้องเสียใจไปหรอก เพราะปกติเธอก็กินคนเดียวอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวอยู่แล้วนี่ เราจะบอกอะไรให้นะตั้งแต่เธอเข้ามาในชีวิตเราอ่ะเธอทำให้การงานชีวิตของเรายุ่งเหยิงไปหมดเลยอ่ะ แล้ววันนี้เราก็เพิ่งโดนพี่ๆเขาด่ามาเรื่องงานอ่ะ ตั้งแต่เรารู้จักกับเธออ่ะชีวิตเราต้องอับอายแค่ไหนต้องป่นปี้แค่ไหนเธอรู้ปะ
ใช่สิ นายก็ไม่ต่างจากคนอื่นทั่วไปอ่ะ การที่ได้รู้จักกับเราอ่ะ มันน่าอายมากเลยใช่ไหม แต่เราจะไม่เกลียดนายหรอกนะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเราเกลียดนายอ่ะ ในโลกเนี้ย ก็คงไม่มีอะไรที่เราชอบเลย เราจะไม่เกลียดนายนะ ถึงแม้เรารู้ว่า นายก็ไม่อยากเจอเรา ขอบคุณนะนาย08 2-3 วันที่ผ่านมาเนี้ย เรามีความสุขมาก ขอบคุณ
เดี๋ยวสิคือ เรา ความบังเอิญเปลี่ยนโลกได้จริงเหรอ หรือความบังเอิญก็เปลี่ยนโลกได้ ถ้าวันนั้นอเล็กซานเดอร์เฟลมิง ไม่มีความรับผิดชอบว่าต้องกลับไปทำธุระที่บ้าน และบังเอิญลืมปิดฝาเพาะเชื้อไว้บนโต๊ะ เราจะค้นพบเพนิซิลลินหรือเปล่า หรือที่คุณนายเวกฟิลด์ไม่ได้คิดที่จะรับผิดชอบต่อสัญญาที่จะทำคุกกี้ช็อกโกแลตให้หลาน พี่จ๋าครับ ผมขอโทษนะครับ ถ้ายังพอมีเวลาผมขอแก้งานได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรคัง เวลายังพอมี
ขอบคุณนะครับ พี่ต้นครับ
ครับ
ผมขอโทษนะครับพี่ ผมขอแก้งานใหม่ได้ไหมครับ
อืมได้สิ ถ้าคังตั้งใจนะพี่ว่าคังทำได้อยู่แล้วแหละ นะสู้ๆ
ครับพี่
อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ เป็นไรมากปะเนี่ย
เออไม่เป็นไรค่ะ
โหย นี่ครับ
ค่ะ
All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh baby, tell me why you have to go? 'Cause this pain, I feel it won't go away. And today, I'm officially missing you. Thought that from this heartache I could escape, but I found it long enough to know there ain't no way.
แว่นครับ
And today, I'm officially missing you. Ooh,
มันคงเป็นความบังเอิญ
do it like you.
บังเอิญที่ผมเดินมาที่นี่ บังเอิญที่ผมมาเวลานี้ บังเอิญที่เธอมานั่งตรงนี้ บังเอิญที่เราได้พบกัน และ บังเอิญที่ผมมีหัวใจ
Face on the wall. Just a week ago you were my baby. Now I don't even know you at all. Don't know you at all. Well, I wish that you would call me right now, so that I could get through to you somehow. I guess it's safe to say, baby, it's safe to say that I.
คิดถึงอากาศ คิดถึงดิน คิดถึงน้ำ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงต้นไม้ คิดถึงหนอน คิดถึงแมลง คิดถึงนก คิดถึงชีวิตที่อยู่ในน้ำ คิดถึงชีวิตที่อาศัยน้ำ คิดถึงลุงแช่ม เมียลุงแช่ม นาลุงแช่ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงเสียงวิจารณ์ คิดถึงค่าไฟที่ถูก คิดถึงพลังงานทางเลือก คิดถึงพลังงานที่ยั่งยืน คิดถึงอีก10 ปี อีก100 ปี เราคิดถึงมากกว่าการผลิตไฟฟ้า คิดให้รอบด้าน คิดไปข้างหน้า คิดถึงนะ ประเทศไทย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย